No, no. การอบรมการเจิญเพื่อบรมดังวาจาเจิญเต็มเรือุลมิจใจขราสุขาการ ในการฝึกลนอบรมจิตใจปฏิบัติจิตใจฝึกจิตใจของตนให้ดีจังจะมีประโยชน์ในชีวิตทุกตนคุ้มค่าเกิดขึ้นเราทุกคนก็รู้ได้แล้วว่าท้าใจของพวกเรามีใจของพวกเรามีวนสุแใจของพวกเรา,เราเ็นใจที่ปกติ ได้ชัดว่าตนเองไม่มีความหาสุขสบายโอโลกอยู่เบาสบายได้ดยววาเบาจิตเมื่อเบาจิตจะเนิ่นเบาไปหมดกายก็ไม่ต้องหนักหนะา,าทุกข์ยากลงบากนี่เป็นเรื่องที่สําคัญการที่พวกเรานั้นฝึกจิตใจจนรู้จนเข้าใจแล้รูปร่างกายเขางตนเองได้ชัดเจน ก็จะไม่มหลงรูปร่างกายของตนส่วนบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องของคนอื่นแต่รูปร่างกายของตนเองน,นั้นเป็นของที่อี่มคมรักคม จะควบคุมกาพรพูดคุยกันได้ดีการทำการทำงานได้ดีเราก็จะเห็นเด่นชัดออกมาตรงนี้พวกเราท,ทั้งหลายการจรุปตั้งกายของพวกเรานั้นจะทำอะไรจิดเสียหายเพรมาจากจิตใจมันเสียหายหก่อนตรงนี้เลยนี้ถ้าคูดลึกๆล,ล,ลงไปแล้ว da cool. u cool. พวกเรานั้นจะควบคุมปูเรรูปร่งางกายไม่ใหเข้าไม่แก่ไม่เหน,นังเหี่ยวหนังแห้งพันพันห่อ จิตใจพวกเรานั้นดีสามารถควบคุมร่างกายให้ทำทใจทังสักในทางที่ดีก็มใใีได้แค่นี้จะหนุ่มก็ดีกลางคนจนถึงเข้าั้งเงก่จะทำอะไรให้ดีนั้นมื่จะดีควบคุมได้ทำแค่นั้นแหละเราเรียกว่าควบคุมได้ละเอียดเข่นๆนีๆส่วน,น,น,าาน,นเรื่องได้กล่าวมานั้นนี่มนไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็น,นอนัตตาในสมปังชนานั้น ควบคุมไม่ได้ใจจะดีแค่นใจของพวกเราจะึกิผลลุพค์ทันทีคนตามก็เหมือนอรยียเจ้าทั้งหลายหู้ร่างกายรูปขันท่านก็แต่สลายถึงการถึงเวลาก็ตั้งอยู่ไม่ได้เท์ส็งเระสมมาสมพุจจารุณีเขาพระองค์เสดจัดกันก็สูปรินิพาน ยื่นสังขารนุง่งร่างกายเอาไว้สรีระร่างกายเอาไว้ให้พากันถวา่างเพื่อเพลิงของศพกันก็เ,เป็นอย่างนี้แม่ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ทั้งหลายก็เหมือนกันจิตใจของท่านนั้นสามารถหลุดพ้นจากกิเลสไปได้จุดจะมีความผาสุกใฉยเท่านั้นการรูปร่างกายของท่านนี้นต้องเป็นไปตามธรรมชาติสังขาร จนเท่าจนแก่ข้อมรณะภาพคักพังทลายไปทําธรรมชาติสิ่งนี้ควบคุมไม่ได้เป็นแน่นอน่อยเหตุฉนั้นพวกเรามาพิจารณานี้ว,ว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้สนใจว่าถ้าหากเราไปทุกข์ด้วยแล้วก็เกิดทุกข์ในจิตใจของเราเฉยๆชย่านี้นเราคนเดียวเราก็ทุกข์กับคนเดียวของเราเี แต่เกิดเราไปทุกข์กับคนอื่นอีก็ทุกข์ภายนอกเขาไปย,ยุ่งกับคนอื่นมยุ่งภายนอกอีกอันนี้จะมีเรื่องที่เราจะพิจารณากันเป็นนักปฏิบัติเพื่อฝึกหัดจิตใจของตนเองแล้วแต่ตนเองจะมีสติปัญญาสามารถเพียงนหนมีควบคุมตนเองได้ดูแลตนเองได้เข้าใจในเรื่องของตนเองได้เป็นสภาวะของตนเอง เราไม่สามารถที่จะควบคุมคนอื่นในหน้ใช้อำนาจของเราได้ในโลกนี้เป็นไปไม่ได้จะให้เขาปฏิบัติเหมือนเหมือนเราบอกเราพูดสมปารสนาของเราเป็นไปไม่ได้รเรากระุกเฉยๆตรงนี้ถ้าก็สอนกันเพื่อปฏิบัติเท่านั้นถ้าเขาไม่ปฏิบัติล้วก็ไม่ได้อะไรหนึ่งเหมือนทางโลกทางโลกนี้ต้องเรียนศึกษาแล้วเรียนได้ ตอบได้ขั้นหนี้ขั้นตอนอย่างนั้นอย่างนี้ขันนั้นเป็นเรื่องสมมติตามขั้นตอนของมิจฉาคมรู้ศึกษาท้งโลกส่วนด้านธรรมะนี้เราไม่สามารถจะรู้ว่าใครนี้ไรบันลุขั้นหนักเข้าใจในเรื่องแทนแต่ตัวพวกเราเองที่จะรู้ได้แค่ไหนจะจะไปสมมุติคนอื่นว่าคนนั้นสำเร็จหัือคนนี้สำเร็จอย่าง คนเหลือวิสัยขึ้นตนเองตนเองได้หรือย,อยังตรงนี้เป็นเรื่องที่สําคัญที่เราจะดูตนเองนีถ้าคนนี้คนมนรู้ทำถึขั้นไหนแต่เราไม่ไดเ้เร,รียนจบเจ้าพยายามแต่สามารถที่จะดักจิตเขาคนอื่นได้คนสมเด็จพรมาสมุิฌางมีอุนีลัก่าะขนะจะรู้ได้และบอกได้ชนล่นสามบททั้งหลา ได้สามารถที่จะบอกตัวนนี้บรรู้อะไรได้อะไรที่จะท่านเรารู้ได้ด้วยตนเองนะท่านมันรู้ไปแล้วองไหนจะยรู้เรือกันถึงขั้นเดียวกันก็จะพูดคุยกันสนทนากันรู้เรื่องกันเองท่านั้นเป็นเรื่องปัญหาที่ก็รกรอสภากาันพิจารณเถือเราไปหาสมมติคนนั้นเป็นพระสุดาอาศักิจชานาคาประหัร ถ้าสมมุติขึ้นสมมุติให้เขาเฉยเขาเน้นลุกพ้านางใหม่เห็นทำจริงได้ไหมแต้ตรงนี้เป็นเรื่องสําคัญอันนี้เราจะเตรียมตัวกันไว้เพื่อเราจะไม่หลงให้สมมุติให้คนอื่นไม่สมมุติให้คนอื่นและตนเองมันได้อะไรได้ขึ่นหนักจะเป็นปัญหาเรื่องจั่งอย่าทพ้กความพิจารืิเริ่ร้ แต่เราไปสมมติเลยเขาเขาหลงตัวเองแต่เป็นระโสดาเซคิทาคาอาคาพระหัสนั่นๆเขายังละที่เด็ไม่ได้ยังิ่งยเ่ยงโกรธยังเกียดยังรุนแไม่สงบเขาก็หลงตัวเองเมือก่หลงตัวเองแล้วก็ยิ่งเสียหายไปรัดหยั่ผิดพลาดไปใหญ่ในการดำเนินชีวิตการคิดโนนุ่คถมของเขาตรงนี้ก็กรางเป็นตัวเตัวของเรานี้ จะพือเ,เราเนี่ยแหละเป็นเรื่องที่สำคัญสุสดถ้าเราสามารถได้เชียงใดเราจะสอนได้เชียงไดก็สอนไปตามกาลังผู้กบที่จะสอนได้แต่มันไม่มีวิสัยตรงนี้เป็นเรื่องที่พวกเราจะยกหยิบย,ยกมาพิจิขขรจตรการนับผลนับผลอารมจิตใจทู้กบการฝึกจิตใจผู้กบเป็นการดีแท,แท้เราจะฝึกเรานีให้มันได้ประโยชน ได้คุณค่าเกิดขึ้นจริงๆนี่มันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องในการดำเนินวิถีชีวิตของนักปฏิบัติท,ทั้งหลายพราเราทัทาน,าท,านทั้งหลายการฝึกฝนรบรมจิตใจเป็นสิ่งที่สําคัญเรื่องอย่างนี้เองแต่จะฝึกจิตใจต้อให้ตัวเ,เราใ,ใจดีใจผู้เราผ่องใสสะอาดใจควาบริสุทธิ์ใจต้องเขง้มข,ขึ้นหนึ่งวัน ไม่วุ่นวา,ายไม่หงดหยิดรบกวนไม่กิ่กันเรื่องอะไรต่างๆขึ้นเพราะเรารู้เท่ารู้ธรรในสภาวะต่างๆเอ่เราเจ็บปวยเกิดขึ้นบ้างเราก็รู้ว่าสิ่งนี้ทําให้เกิดเจ็บปวดเพราะรูัร้างกาเป็นบอกเกิดแห่งโรคไปแค่เจ็บเป็นศูนย์รวมของโรคนาาชนิดที่จะเกิดขึ้นแนวรูปข่างกายสมมติถ้าผู้มี้กระทคจากสินะเป็นบอกเกิดแห่งโลกเป็นบอกเกิดแห่งกองทุกข ถ้ามีรูปร่างกายแล้วมันทรมทุกข์แน่ดี่เป็นนีไในได้ที่ไหนในโลกนี้มันมีความทุกข์มันต้องนีโลกให้เกิดมากมากก็น้อยจะเกิดขึ้นในรูปร่างกายของคนแล้จะหลีกไปอยู่ที่ไหนถ้าจะไปหายาที่ไหนมันกินที่ไหนมีโลกใครจะไปหา,ยาอยู่ยาที่ไหน,นแต่มันเกิดทุกข์รูปร่างกาย ถ้าแสดงห,หาจนษษหมดจนไม่โรกนี้มันไม่ทำอะไรเลยที่จะยินยัดมันคงอยู่ได้เป็นปกติอีกะนั้นจะเพียงอยู่ยาไว้ทันเดียวเห็นไหมเขา้าปากันอยู่ยาอยู่ในโรงที่บานผ่าตัดสิ่งนั้นสิ่งนี้แก้ไขกันร่างกายเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มา,สาใส่กันแต่ไปใส่มันก็ไปไม่ไหวแล้วเพราะมันไม่ใช่ธรรมาชาติมันไ,มไปไม่ไหวมันก็ที่สุดมันก็ต้องสียทตาย นี่แหละเป็นเรียนที่สำคัญในนายแพทย์เหมือดกันนายแพทย์า่างๆ่ารเรียนจบนายแพทย์มาจนได้เป็นศาสตราจารย์ศาสตราจารย์นีศา,า,าสตาจารย์นายแพทยนั้นแพนี้ศาสตราจาแพทย์นีาาน้คนั้นคนนี้มันเหลือวิสัยคนตายไปนี้บ้างหรือร่างกายนี้มีที่ใครเหลือรออยู่เขาจะเป็นแพทย์ทีเรียนมาเก่งแค่ไหนถ้าคนตายได้ยังคุกคามอยู่ ได้ทำปกติเสี้ยววิสัยของานตายตอนนี้เราก็พาทำทีนี้พิจารณาให้รู้นี่่างนี้ถ้าเราจะได้เขา้าใจเรื่องกลองกายมันถึงจนจนจะทำอย่างไรเพราะกลอกายมันอยู่ใกล้ัวนีงแล้วเพา่สปาร์นาว่าวันพรุ่งนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่หรือหรือียดสองสานมันเราจะมีชีวิตอยู่อีกหรือเดียนหนึ่งหรือจีน่าเราจะมีชีวิตอยู่ ถ้าเราพิจารณาคิดแล้วเราคิดอย่างนี้เรียกว่าเราเป็นคนประมาะทเป็นคนประมาทนชีวิตรทุกตนละตนเองเสีนเนียอยู่ยื่ในวันนั้นวันนี้อยู่คงสำเร็จกับพุ้มีกุศลสาบพระรงองค์ทรงให้พิจารณาถึงวรานาลิสติคกลมหายใจเขาออกเราไม่ไหวใจเสร็จแล้วผู้พังคายไม่ไหวใจเขาให้ได้ไหวใจเขาว่าจะอยู่ไปได้กี่วันกี่ ชั่วโมงทีนาทีกี่วันที่นาท,ท,นาทีในชีวิตเ่อนเป็นอย่างนี้นเป็นธรรมชาติของจริงมันอยู่แล้วเพราะมันผิดหวังที่เราจะไม่สามารถ่จบคุมดูแลเขาไม่ให้เขาล้มเขาตายเขาโลดล้มตายได้แต่แค่เราควบคุมดูแลไม่ให้มีโรคมันกยังมีโรคเจ็บป่วยนานา,นาต่างๆเคยขึ้นนี่แหละเป็นตัวที่สำคัญที่เราะพาันพที่รณนา,นา ถ้าเราเป็นเขาเรากายเราเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็อาหาังการนมังคานเราเรา,า,า,าเราเขาเขากาเราเราก็เขาเนียททำให้คนโกรธคนเลียใจอย่นั้นรูปวันนี้ก็เพราะมันหลงตนเองหลงตนเองนี่คิดกันหลงแต่คนอื่นมันหลงตัวเองถ้าเป็นเราเป็นเร,เราอย่างนั้นคงสเ่็จะระสมาสำมุจ้าจริงอยากไม่ดูที่ตัวเองนี่เองเป็นอะไร ัวเองมันคืออะไรมันเป็นเราจริงๆหรือไม่ใช่มันไม่ใช่ของเราตรงนี้นะเนี่ยเมื่อวกเข้ามาในที่นี้เราจะเข้าใจในที่งงนี้ว่าเราจะอิจฉาพยจาบาปท,ที่จะทำร้ายคนนี้มันจะเกิดดับมันเองจะดับลงไปเรื่อยๆมันเองเรารู้ว่าแต่ตัวเราก็ไม่ใช่เราแนะ้ะถ้าจะไปอิจฉาพยจาบาปใครที่ไหนทำไมแค่ตรงนี้เลย ความเมตตามันก็แค่เกิดขึ้นเป็นลักยืนยันอยูอย่เฮ้ยเราเราเขาขอแต่เราเขาก็ไม่ใช่ขอ,ของเขาตัวเราก็่ยังไม่ใช่ของตัวเราเราคบประ,ยยประวมวลดูแลรักษาอยูอย่มันก็ยังไม่ใช่ของเราเพราะเราขาดถนัดไม่ได้ท่านจึงแต่ให้เป็นคนชนะใช้อวุธร่างกายน,นี้มันเป็นประโยชน์ เห็นะคนเราทำบุญทำกุศลทำคุณงามคนดีก็เรียกว่าใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์เสียมันเกิดมาแล้วถ้ามีป่าเราจะใช้คำพูดพองเราให้เป็นประโยชน์เสียทางการงานอะไรต่างๆก็ดีหรือเราว่า้พระสวดมนต์อย่างนี้เาาน,น,นี่ยอืพูดคุยกันในทางที่ดีใช้ให้เป็นประโยชน์ถ้ามีิตใจคมคิดคมอ่านมีคมคิดอยู่แล้วเราจะใช้จิตใจของเราคิดาำ ให้มันเป็นประโยชน์เกิดขึ้นที่ชีวิตของเราที่แท้จริงมันเป็นอย่างนี้ต่เราใช้้เป็นประโยชน์เท่านั้ถ้าเราไม่ใช้มันก็ไรประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าเราใช้มันก็จริงจะเป็นประโยชน์ตรงนี้นะคุณงาพคนามยินงจรจะเกิดขึ้นเพราะเราใช้มันเป็นประโยชน์ทุกร่างกายของเราธรรมนุนทานการกุศลไม้คราสนมรรคนั่งภาวนา คือผลองรวมอาทิตนี้พิจารณาเรื่องคารู้คมเกิดขึ้นมันงค์ตั้งและองค์ดับของนักงอุปกรณ์กายนี่จะเป็นประโยชน์เรามาใชา้ชารู้เครื่องกายฉะนั้นเราใช้ใจดูรูปเคร่องกายถ้าเรามีแล้วเราก็ต้องมาทําประโยชน์ไม่ใช่เราจะอยู่เฉยๆฉะนั้นเราจะเดินปุ่มคมย่งางภาวน,นาก็ดีปฏิบัติก็ตทุกษาแสวรูปเครื่องกายอยู่ดีดี ถ้าจิตพิจารณาเพื่อนะร,รู้รูรปกระจายชัดเจนเฉยเชื่องก็เราจะละรูปขันของเราแอติตเนอรูปขันตรงน,นี้ก็เป็นปัญหาที่ยึดซึ้งคำทีละภาพถ้าจิตใจของเรามันยึดก็เป็นตนเป็นตัวของเราอยู่ในหัวเห่งนี้ทีน,นี้เราจะละมันมันเป็นยืยย่นใหญ่ไปยืยย่งใหญ่สมเด็จก็สมมาสมฤติใจาจริงให้ทีนี้พิจารณา เรื่องใหญ่นี้เนี่ยเรื่องที่เรารั่าที่ใหญ่มันทาให้เราเกิดทุกข์เราหัวเห็นเท่าไหร่ก็ทุกข์ท่านจึงว่าภาราดีเป็นชัติท่านาทั้งห้าเป็นภาระหนักไม่ใช่เป็นภาระที่เบาๆเ,เป็นภาระที่จะดูแลเป็นมงานหนักมากเลยเราดูดแลรูปร่างกายของกเราทุกวันนึงสัทธาปกคองมันอยู่ทุกวันทุกวันเดี๋ยวระมัดระวามันอยู่ตลอดเดี๋ยวมันจะตาย มันจะเจ็บจะปวดถ้าวัอยูดีๆมันจะังป่วยได้เน่ยพยายามรักษามันก็กังเจ็บป่วยได้ดิที่มันจะ็นี้รักษาแค่ไหนก็ดีถ้าเป็นอย่างนี้ถ้ารักษาอย่างดีแม้มันเท่ามันแก่มันก็เขากับแก่ไปทุกวันที่ทูกวันจะรักษาแค่ไหนสุดท้ายมามันเท่ามันแก่แล้วเขารักษาไว้ให้ดีที่สุดแม้แต่ไม่ให้มันลมมันตายมันก็จะลื่นตาย เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในทีเดียวชีวิตของพวกเราให้มีใครเต็มแล้วหลออยู่ในโลกนี้ได้ให้ตามอายุขันในถึงสองสามรอ้อยปีเราคิดก็ไปนี่มันเป็นอย่างนี้การศึกษาของพวกเราและปฏิบัติัดถึงพวกมันเอาปืนโดนระเบิดไปยิงกันมันเป็นเรื่องของโงโ่ของโค,คนชัดๆมันทำลายกันพอรูร่างกายนี่ก็ไม่ต้องใส่อุวุธชนิดไหนหทำมันหรอก ถึงการถึงเวลามันก็ต้องตายของมันเองถปัจรา,านาเอาไม่ได้ไม่เราจากพออายุเท่าน,นั้นเท่านี้ที่จะตายจะไปปรารถนาเลยหรือไม่รู้วันไหนมันจะตายเราปัจจานาไม่ได้จะจะไหวใจมันได้ยังไงที่ตรงนี้เนี่ยจะไหวร,รูปไหวใจยืดได้ยังไงรูปรรกรรมฐายของพวกเราเนีย่ยคนจะไหวใจได้ ไวไลล่ายใจเราเป็นระมาที่เราคิดว่ามันพุบรรลุี่้มาไปมในจะตใจมีชีวิตอยู่อันนี้เป็นคนประมา a เป็นคนที่ยังไวไ่ายใจรู้ปูปรังกายว่ามันจะพัฒนาไปได้ถ้ามันจะเั็นาได้มันก็นไัฒนาถ้ามันเป็นไปไม่ได้มันก็กำแตกสลายของมัน,มนเราว,ว่ายไปไม่ได้เราจะทำางเหตุฉะนั้นจริงเป็นคนชนะ้องใช้งาน ให้งานเราปลกร่างกายให้มีประโยชน์ให้มีคุณค่าท่านันเองเหลียงกับแต่งการทางทลายไปใจที่งานแต่เราปลปกร่างกายอยู่มันจะรับเอาคนคนดีมาจากคนร่างกายถ้าใจมัน่างงานให้ทำดีผลมันก็มีทางดีถ้าใจมันสั่งมาจากนั่งสมาธิเขาเอารูปร่างกายมานั่งอยากตังเทีตัองทรรมาเอารูปร่างกายมานั่งตังเทียตัธงทมเพื่อจะให้ไหข้อ,ขอมูล กาวิจัยให้จเหตุกผลเรื่องเหตุเรื่องผลงต่างๆก็จะให้เข้าใจไม่หลงในสนะิ่งเหล่านั้นพื่อรางคมันก็อาศัยมันอย่างนี้เอางูเลยว่ามันไม่ใช่ตัวผู้เราแน่นอนเราต้องใช้งานมาให้เป็นประโยชน์ทั้งนี้ทัสิ่งของใช้ทั้งหลายนยาี่แหละถ้าเป็นข้ที่สุดสัมมณีนก็ดีเราใช้หยินบาตรจีวรสบงช่วยใช้สอนที่อยู่พระกาศัย ท่ามาอาวาาบทที่หานอะไรต่างๆเราทำไว้เพื่อใช้เพื่อหลบช่อนเพื่อ,อยู่กําเพลเท่านั้นเองไม่ใช่ของใครเท้งนั้นเป็นของสาธารณประโยชน์เป็นของสมบัติของอยู่ในโลกธรรมชาติก็เราเอาไปเ้ลื่มนได้มีใครบ้างที่จะ บทเอาที่ารเอาสาราเอาขุติอะไรทุกอย่างไปพระพิสุสงฆ์สมณีหลวงปู่หลวงตาทั้งหลายท่านสร้างราพานั้มากมายแค่ไหน,นไท่านก็ไม่ได้เอาไปท่านลาไปเป็นกุมน,น้ำกุมดีนที่จะไปได้ท่านกับจิตใจแต่วัดคือสมบัติทั้งหลายอย่างนี้เอาไปด้วยไม่ได้เป็นอย่างนี้เราคิดดึงสิสิ่งทั้งนอก อันนี้วกเขามารูปร่างกายของพวกเราเราระกมหังเ,เห็นเราเอาไปด้วยได้ไหมไม่มีปุอาการตรงไหนไมมีสมณีตรงไหนไม่มีสัตยาโฉมคนไหนที่มีเงินนหมืนมนมนสนแสงโกลวลางเอารูปร่างกายไปและขนทรัพย์สมบัติไปอะไรถายแล้วก็ไม่มีอะไรติดตัวม,มีสมบัติอะไรที่เขาจะให้แต่มาพากันวิจัยในเรื่องอย่างนี้ดูสิ ชีวิตของคนเราในโลกนี้มันเอาอาะไรไปในร่านอย่างนี้นะมันทาไมถึงเป็นอย่างวุ่นวายกันอยู่ตรงนี้นะเป็นจุดที่สัาคัญของนักปฏิบัติที่จะดูโลกดูสังขารทั้งหลายเพื่อให้เข้าใจถ้าเราเข้าใจเราจะได้สบายเราจะใช้งานให้เป็นประโยชน์ชาพูดร่างกายให้มีคุณค่ามีประโยชน์อยู่ที่เฉยจะตายต่ตอประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์อะไร เราต้องใช้ประโยชน์มันใหมีคุ้มค่ามันเมืเขาซื้อรถมาที่รถมาแล้วก็วตดองนักไปนู้นไปนี้ใช้งานไปให้คุ้มค่าให้มีประโยชน์มันฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ใช้ท,ทักทีในนั่งยิ่งเขาไปไหนทักทีเลยที่ใช้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกาเหมือนกันถ้าเรามีบ้านมีช่องก็ดีากโยมในนั่งในนอนมันเราอยู่ก็มันมันจะมีประโยชน์อะไรหลังนั้น หลายนานมันก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรถึงกุฏิวิหารที่เราอยู่มัอนกันพร้ที่คุสมมอสมณดิจทั้งหลายถ้าเราไม่ใช้ในล่างในนอนในพักผ่อนที่นั่นมันก็ไม่มีคุณค่าอะไรสียประโยชน์เฉยๆเหตุนั้นท่านทาขึ้นมาก็เพื่อให้มีคุณค่าให้มีประโยชน์ในชีวิตของเอาร่างกายให้เราไปพักผ่อนถ้าไม่ใช่ความรากรดยที่ไม่ใช่เป็นประโยชน์เทนั้น คไม่ใช่ของเราคทั้งนั้นพวกอย่างจะเป็นของเราได้ยังไงตัวเราจะยิ่งเอาว่าเป็นของเรามาแต่ยิ่งเอาไม่ได้ธรแมะมันไม่ไหวอยู่แล้วนี่เป็นนักศึกษาทีนนี้พิ่การณาเรื่องการประพฤติปฏิบัติฝึกขัดจิตใจของพวกเราเรื่องวิชาความรู้ถ้ารู้เรื่องอย่างนี้ที่จริงจะไม่ทุกข์จิตใจจะไม่ทุกข์มัวุ่นวายมาก ทำอะไรทุกอย่างดีอยู่กระพู้งกระกันก็ดีแท็เจ็บกระปวดวก็รู้คุมเป็นอย่างนี้แหละเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องทุกข์อย่างนี้แหละทำมันชาบัน,อย,นรรอยู่อย่างนี้เลยกรักษาอยู่ยามไปถ้าส่วคลาลสมัยของมันจะหมดอายุขไขเมื่อเราจะได้มั่นใจละสิ่งเหล่านีนะ้เราควบคุมดูแลไม่ได้จิตใจควบคุมดูแลไม่ได้แน่นอน เมือ่อเห็นเช่นนี้แหละการฝึจจิตใจของพวกเราอยาี่เราก็จะได้รับความสงบสุขเกิดขึ้นแก่ตนสนับว่าพวกเราท่านพระองค์ที่สุดสมนเนรุมาสดมาเทกามีความปรารถนาจากมีคนสุขใจเพื่อให้ใจของเราว่า,าไม่ยึดมัน่นถือมั่นไว้ใจให้มันที่จิสระไดความสุข เราก็จะได้แค่นี้นหละที่จะติดไปอีกในโวกใหม่ถ้ายังไม่พ้นทุกถึงนิพพานเราก็ได้ของดีตายวันไหนมันก็ได้ของดีติดตามไปที่จิตของเราเป็นที่พึ่งของเราจิตของเราก็มีที่พึ่งคือคุณนความดีที่ฝึกแผลที่บาดแผลนี่เป็นที่พึ่งฉะนั้นการมโนยายทำเลื่องการฝึกจิตใจเป็นของดีเป็นสิ่งที่ดีก็ขอยยึดติด การมาใอย่ทำในส่วนแค่เล็กนิ่นต่กไปก็มีกาคทำใจทำคนสึ่ก